เห็นผลนะ ก็เลยโด่งดัง ก็เลยกลายเป็นยาหอมยานวดวัดโพธิ์นะครับ ซึ่งในอดีตนั้นยอมรับว่ามีครูบาอาจารย์ท่านทำเพื่อเอื้อเฟื้อต่อสาธุชนต่อสังคมนะครับ ถามว่าทางวัดได้จัดสร้างเองไหม โอ้ สมัยก่อนวัดโพธิ์ไม่มีทุนครับ จัดสร้างไม่ได้นะ ต้องอาศัยครูบาอาจารย์นะ เหมือนพระเครื่องบางรุ่นนะ อย่างเช่นสมเด็จกระดูกผีนะ ก็ในอดีตนั้นก็มีพระเถราจารย์บางรูปนะ ท่านสร้างเฉพาะตนของท่าน แต่ท่านก็เอื้อเฟื้อต่อวัดวาอารามนะ ก็ให้ชื่อว่าสมเด็จกระดูกผีวัดโพธิ์ ฉะนั้นยาหม่องยาหอมก็เหมือนกันนะ โยมก็ต้องติดต่อซื้อที่โรงเรียนแพทย์แผนโบราณที่ท่าพระจันทร์ท่าเตียนคุณโยมนะ ส่วนสรรพคุณเนี่ยจะดีไหมก็แล้วแต่ยี่ห้อนะโยมนะ แต่ยี่ห้อวัดโพธิ์ไม่มีนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะ ต้องขออภัย แต่ถ้าเป็นพระเครื่อง พระผงเหรียญพระยังพอมีคุณโยม ทำบุญ 100 บาทเลยจ้ะ แล้วก็มารับจากอาตมานะ รับจากอาตมา อันนี้เป็นพระผงมวลสารจากฝ่าพระบาทหลวงพ่อพุธนอนที่โยมไปกราบไปไหว้นะครับ การบูรณะพระบาทเนี่ย 10 ปีก็อาจจะไม่มีหนึ่งครั้งนะ 10 ปีอาจจะไม่มีหนึ่งครั้ง แล้วก็มวลสารนี้เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าต้องงัดเนี่ย ต้องทุบเนี่ย ต้องทุบฝ่าพระบาทของหลวงพ่อนะ ถ้าใครมาเห็นตอนที่บูรณะพระบาทนะ ปิดทอง ลงรักฝังมุกนะครับ ก็เรียกว่าเป็นลายประดับมุกเนี่ย
รับ
หลวงพ่อเนี่ย พระบาทนะ พระบาท
เรียนเชิญเจริญพรนะญาติโยมนะ ในช่วงเวลา